กาแฟคั่วอ่อนสกัดผ่านเครื่องชง Espresso ได้ไหมนี่คือคำถามที่เพื่อนๆหลายๆคนสงสัยนะครับวันนี้อยู่กับเบสพราดามีคำตอบนะครับ อย่างแรกเลยผมจะบอกหลักการก่อนนะฮะแล้วก็เรามาหาสูตรด้วยกันว่ากาแฟคั่วอ่อนหรือคั่วสำหรับฟิลเตอร์แบบนี้สามารถที่จะสกัดผ่านเครื่องชงให้อร่อยได้ไหมนะครับหลักการคือ ส่วนใหญ่แล้วเมื่อก่อนทำไมหลายๆคนบอกว่าไม่ได้นะเพราะว่าการสกัด Espresso เนี่ยเราใช้เวลาที่สั้นมากๆนะครับเราใช้แรงดันอัดเก้าบาร์เวลาสกัด ยี่สิบถึงสามสิบ วินะครับบวกลบประมาณนี้ซึ่งเวลาจำกัดแบบนี้นะครับสารละลายให้ออกมาในอยู่ที่มาตรฐานของ เอส ซี เอ หรือ Standard เนี่ยค่อนข้างที่จะยากในกาแฟคั่วอ่อนถ้าอุปกรณ์ของคุณไม่ถึงนะครับอย่างเช่นเครื่องบดนะถ้าเครื่องบดของคุณไม่สามารถที่จะบดกาแฟได้ละเอียดและก็แม่นยำเนี่ยการสกัดในช่วงเวลาเนี่ยทำได้ยากมากๆเลยนะฮะเพราะอะไรนะฮะถ้าเกิดเทียบความแข็งของเม็ดนะเอาเม็ดคั่วกลางคั่วเข้มมาบดเนี่ยในเบอร์เดียวกันนะสมมติเราหา Espresso ละเอียดละเอียดได้ละแล้วเราเปลี่ยนเม็ดมาใช้คั่วอ่อนที่เม็ดเหนียวๆใช้เบอร์เดียวกันนะสังเกตว่าผงที่บดออกมาเนี่ยมันจะหยาบกว่าเราจะต้องทำให้เฟืองของเราเนี่ยที่ set up ไว้ในคั่วกลางหรือคั่วเข้มเนี่ยแคบลงไปอีกนะครับซึ่งเครื่องหลายๆรุ่นทำไม่ได้อันนี้หนึ่งปัจจัยนะครับปัจจัยที่สองก็คือเครื่องชงนะครับอุณหภูมิไม่ถึงตามกำหนดซึ่งคั่วอ่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้อุณหภูมิต่ำส่วนใหญ่แล้วกรดมันจะค่อนข้างพุ่งค่อนข้างแหลมนะครับเหมือนกับการสกัดกาแฟที่น้อยเกินไปแต่จริงๆแล้วข้อจำกัดเหล่านี้มันสามารถทดแทนได้ด้วยทริคเล็กๆเดี๋ยวผมอธิบายตอนท้ายนะถ้าเพื่อนๆมีเครื่องบดที่ไม่สามารถบดกาแฟคั่วอ่อนให้เป็น Espresso ได้ชงกาแฟยังไงให้อร่อยและทานได้อยู่นะเดี๋ยวจะมี trick ท้ายวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสกัดกาแฟคั่วอ่อนหาสูตรกันโดยใช้เครื่องบด ที หกสิบสี่ เครื่องบด ที หกสิบสี่ ตัวนี้มันเป็นเฟือง Turkish นะครับซึ่งสามารถที่จะสกัดกาแฟคั่วอ่อนได้อ่าหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมี เครื่องบดรุ่นใหม่ๆที่เป็น on demand แบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสามารถทำได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าหรือว่ามอเตอร์เล็กมันจะยากเพราะอะไรการที่เฟืองบดชิดกันมากๆนะผงแป้งมีโอกาสจะไปติดตรงฟันเฟืองนะฮะทำให้มอเตอร์มันปั่นไม่ไปหลายๆครั้งนะครับหลายๆร้านนะมีปัญหาคือใช้กาแฟคั่วอ่อนในโถเนี่ยแล้วเฟืองค้างบ่อยนะอันนี้คือปัจจัยที่เพื่อนๆอาจจะเคยเจอนะครับถ้าเราใช้คั่วอ่อนเป็นหลักในร้านเนี่ยอาจจะต้องซื้อ on demand ที่ตัวรอบหมุนมอเตอร์ใหญ่หน่อยนะครับหรือเฟืองใหญ่หน่อยนะครับงั้นเรามา ลองกันเลยดีกว่าเพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะใช้ Honduras Rico Roaster ตัวนี้เป็น Whiskey Barrel นะฮะคั่วมาสำหรับฟิลเตอร์หรือว่า drip โดยเฉพาะเลยเดี๋ยวให้ดูสีก่อนสังเกตนะฮะคั่วอ่อนมากๆเนี่ยยังมีรอยหยักของเมล็ดเหลืออยู่เลยนะครับตัวผิวเมล็ดยังไม่ได้ตึงเลยนะก็คือค่อนข้างอ่อนเลยทีเดียว เม็ดเหนียวแน่นอนเนี่ยถ้าเกิดไปเจอ เอ่อเครื่องบดธรรมดาทั่วไปมอเตอร์เล็กนี้น่าจะเอาไม่อยู่นะฮะผมก็จะใช้ ratio มาตรฐานหนึ่งต่อสองนะครับกาแฟยี่สิบกรัมแล้วก็ยิวสี่สิบลองสักเบอร์สิบสี่ แล้วก็ผมจะปรับอุณหภูมิหัวชงตามมาตรฐานเครื่องชงทั่วไปเลยที่เพื่อนๆอาจจะทำถึงอยู่แล้วก็คือ เก้าสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ แรงดันอยู่ที่ เก้า บาร์ เพื่อนๆที่ใช้เครื่อง Home Use ที่บ้านตัวเล็กๆบางทีอาจจะต้องดูเรื่องอุณหภูมินะครับตามสเปคมันอาจจะเขียน เก้าสิบ เก้าสิบสาม จริงก็คืออุณหภูมิหม้อต้มแต่ออกมาจริงๆอาจจะไม่ถึงนะบางทีเราชิมแล้วติดเปรี้ยวมากๆเนี่ยเราอาจจะทดแทนด้วยปัจจัยอื่นอย่างเช่นอาจจะต้องบดให้ละเอียดขึ้นให้เวลาการสกัดนานขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้รสชาติมัน balance มาลองช็อตแรกกัน อย่างที่กล่าวไปนะฮะเฟือง Turkish นะบดได้เป็นผงแป้งเลยฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องถอยหน่อยอันนี้ละเอียดไปหน่อย นี่ over เยอะเลยครับเป็น oil เลยนะ ปรับเบอร์นิดนึง ถอยสักสามขีด อันนี้จะเป็นกาแฟตัวที่เรียกว่าหลายๆคนชื่นชอบนะครับกลิ่นเขาค่อนข้างที่จะออกมาเป็นโทนแบบวิสกี้ วานิลาชัดเจนมากเลย หนึ่งต่อสองนะครับกาแฟยี่สิบกรัม ยู สี่สิบ มาลองช็อตที่สามสิบหกวิกันปกติแล้วคั่วเข้มเพื่อนๆอาจจะมีตัวเลขในใจอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ใช่ไหมครับ ยี่สิบห้าบวกลบห้าแต่ว่าคั่วกลางคั่วอ่อนนะครับหลายๆคลิปที่ผม เคยทำไปนะฮะเราก็จะใช้ค่อนข้างเกินเลยเลยเวลาที่เราใช้คั่วเข้มปกตินะเพราะว่าการสกัดมันออกมายากกว่านะในกาแฟที่คั่วอ่อนลงมาผมขอชิมเป็น Espresso เลยนะครับ อืม body อยู่ในโซนที่กำลังดีนะครับเป็น medium medium body นะครับแล้วก็ acidity ออกเป็นกลางค่อนสูงนะครับ medium high แต่ก็ไม่ได้ sharp ไม่ได้แหลมมีความเป็นเบอร์รี่ มีความเป็นส้มแล้วก็วานิลาวิสกี้กลิ่นชัดมากๆผมว่า ช็อตได้อร่อยแต่ว่าอยากลองไปในช่วงเวลาที่เราใช้สกัดกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางกันนะครับก็คือช่วงยี่สิบห้าวิดูซิว่ารสชาติเป็นไงถ้าเกิดเป็นคั่วอ่อน ผมก็ต้องถอยไปอีกให้มันหยาบขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เวลามันเร็วขึ้นเดี๋ยวช็อตที่ผมชิมเมื่อกี้จะเก็บไว้นะครับเก็บไปเทียบแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะทำเป็นโน่เย็นชิมเทียบกันจะมีสูตร trick ที่บอกไปนะเพื่อนๆที่อาจจะเป็นเครื่องบด home use นะบดละเอียดได้ไปเท่านี้นะครับทำยังไงทำอเมริกาโน่เย็นอร่อยได้เหมือนกัน อันนี้สิบเจ็ดวิครับ อืมเอ่อสิบเจ็ดวินะครับ body มันอ่อนมากเลยเบิดชาเลยครับมีความฝาดฝาดเฟื่อนๆมา acidity ค่อนข้างแหลมจากเมื่อกี้ได้เป็นโทนเบอร์รี่ฉ่ำๆส้มติดเนื้อครับอันนี้มันติดเปลือกนิดนึงเหมือนความฉ่ำมันหายไปก็ under นะฮะสกัดน้อยไปแล้วยิ่งเป็นคั่วอ่อนด้วยยิ่งชัดเจนเลยครับเวลาเราสกัดกาแฟ under ขออีกรอบหนึ่ง อันนี้น่าจะได้ละ ยี่สิบหก วิ อันนี้เรียกว่าเป็น perfect shot เลยนะสำหรับเวลา perfect shot สำหรับคั่วเข้มหรือกลางคั่วเข้มเนี่ยเวลาเนี่ยจะรู้สึกว่า balance นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยอีกนะเรื่องน้ำเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ recommendation ตั้งแต่ที่เราเรียนพื้นฐานนะครับเขาก็จะเล็งที่เวลานี้กันเทียบกับตัว สามสิบ กว่าวิ คือมีความเบอร์รี่ละมีความฉ่ำแล้วแต่ว่า body นะผมกลับชอบไอตัว สามสิบหก วิมากกว่ารู้สึกว่า ตัวเนี้ยโอเคถ้าดื่มเป็น Espresso ร้อนอย่างเงี้ยอร่อยดื่มง่ายเป็นเบอร์รี่ fresh fresh สดชื่นวิสกี้วานิลาแต่ว่าถ้าเอาไปเป็นอเมริกาโน่เย็นหรือลาเต้อะ ต้องแก้วนี้ body แบบมาแน่นกว่าเยอะเลยแล้วก็มีความเบอร์รี่ ชัดมากๆนะครับผมให้ช่วงเวลาน่าจะช่วงเนี้ยสามสิบห้าวิบวกลบห้านะครับสำหรับกาแฟคั่วอ่อนใน character แบบนี้นะก็จะเป็น timing ที่กำลังสมดุลก็สรุปถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเครื่องบดที่สามารถบดกาแฟคั่วอ่อนได้ละเอียดได้นะลองเล็งเวลาที่นานขึ้นดูนะครับจะทำให้กรดมัน balance ขึ้นแล้วก็กาแฟคั่วอ่อนมี body ที่มากขึ้นอีก trick สุดท้ายที่บอกคือทำยังไงอะถ้าเกิดว่าเราไม่มีเครื่องบดที่มันสามารถบดกาแฟคั่วอ่อนได้ละเอียดนะครับมีข้อจำกัดอยู่ก็คือว่าเราจะทานเมนูได้ไม่หลากหลายมันอาจจะทำได้แค่อเมริกาโน่เย็นก็คือเราใช้วิธีการลากช็อตเลยครับผมจะใช้ อี เค ตัวนี้ครับเพื่อนๆคงสงสัยว่าทำไมผมเลือกใช้ตัวจิ๋วแทน อี เค ครับเพราะว่า อี เค ตัวเนี้ยมันเป็นเฟืองฟิลเตอร์นะเฟืองที่ใช้สำหรับ drip มันไม่สามารถบดละเอียดได้นะครับนี่พอดีเลยเปรียบเปรยแล้วกันว่าผมมีเครื่องบดที่ไม่สามารถบด Espresso ได้ในกาแฟคั่วอ่อนก็จะใช้ตัวนี้สาธิตให้ดูอย่างแรกเลยคือเพื่อนๆต้องตั้งเฟืองให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เครื่องตัวนั้นจะทำได้ก่อนอันนี้ก็คือแบบเรียกว่าสุดละทำได้แค่นี้ คือ อี เค เขาจะมีเฟืองให้เลือกสองรุ่นครับจะมีเฟืองฟิลเตอร์กับเฟือง Turkish นะครับถ้าเฟือง Turkish จะใช้รหัส อี เค สี่สาม ที หรือ เอส ที นะก็คือมาจาก Turkish แต่อันนี้คือ อี เค สี่สาม ไม่ใช่ Turkish เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นงาน craft ละเราไม่รู้ว่าเฟืองของเราเนี่ยมันละเอียดสุดแล้วสกัดกาแฟออกมาได้ดีแค่ไหนใช่ไหมเราต้องดู flow rate เราอีกว่ามันไหลเร็วขนาดไหนถ้าเกิดมันไหลยังพอมีความหนืดอยู่ผมจะสังเกตที่สีแล้วก็ลองเทียบเรียกว่ามีการแก้สูตรหลังจากนี้นะครับครั้งแรกอาจจะไม่ได้ perfect เท่าไหร่เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมปรับสูตรแล้วก็บอกวิธีการมาดูกันว่ามันละเอียดได้แค่ไหนนะครับสำหรับเครื่องบดตัวนี้หลายคนจะประสบปัญหาแบบนี้นะครับไหลโจ๊กแบบนี้นะสิ่งที่ผมจะดูก็คือดูเวลากับดูสีน้ำกาแฟครับก็คือเราจะต้องทดการสกัดมันอะให้มันน้ำมันไหลที่เร็วแบบนี้แต่ว่าเราต้องการความหวานความฉ่ำของกาแฟเนาะ เราก็ต้องดึงน้ำท้ายออกมา เนี่ยน้ำสีเริ่มใสละ เวลาสามสิบกว่าวินะครับผมก็จะกดหยุดนะครับ แล้วก็จำไว้ว่าตอนนี้เรากดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สามสิบสาม วิ แล้วเราก็มาชิมครับ ผมชิมเป็นอเมริกาโน่เย็นเลยเดี๋ยวได้ละโน่เย็นหนึ่งแก้ว จะมาเทียบกับตัวที่เราสกัดดีนะ ผมก็จะใช้สูตรอเมริกาโน่นะครับ ก็คือใส่น้ำไป สาม ส่วน ก็เมื่อกี้เหลือสาม สี่คูณสาม ก็ได้ร้อยชิมสูตรลากช็อตครับ มีเนื้อสัมผัสแล้วก็ไม่ sharp นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสกัด ratio ปกติอะ sharp แล้วก็หลวมแน่นอนเหมือนช็อต under ที่เราชิมก่อนหน้านี้มันคือการสกัดที่น้อยเกินไปเนาะวิธีการแก้ของเราก็คือในเมื่อมัน under ใช่ไหมเราลากเลย เราเอาน้ำที่มันไหลเร็วเนี่ยไปดึงกาแฟเพิ่มปุ๊บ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 ให้ความหวานความฉ่ำ flavor กาแฟออกมาอีกออกมาอีกออกมาอีกจนหมดหมดก็คือสังเกตด้วยสีแล้วก็จำยิวไว้ในในกรณีถ้าเกิดเราต้องการปรับรสชาตินะครับ สมมุติเรารู้สึกว่ามันเอ่อ ขมท้ายเยอะเกิน แปลว่ามันสกัดออกมาเยอะเกินไปแล้วครั้งหน้าเราก็จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เราอาจจะลดยิวลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือร้อยหนึ่งแล้วก็ชิมใหม่ แต่ว่าร้อยหนึ่ง body อาจจะแน่นไปเราก็เติมน้ำ dilute เข้าไป สมมติว่าสกัดมาได้ร้อยหนึ่งรสชาติพอดีแล้ว แต่ว่า body มันแน่นไปหน่อย แล้วก็เติมน้ำเปล่าไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบมิลลิลิตร เพื่อที่จะ balance ความเข้มข้นหรือ intensity นะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการในการชง Turbo Shot แบบนี้นะครับ อลองชิมเทียบกับสูตรธรรมดานะครับ สูตรปกติที่สกัดเป็น perfect espresso อืมรู้สึกว่ามันพอทดแทนได้ เรียกว่าอร่อย อร่อยเหมือนกันเลย แต่ว่าตัว perfect espresso อ่ะมันจะมี acidity ที่ฉ่ำกว่า มีความเป็นเบอร์รี่ที่ที่นวลที่ฉ่ำกว่า แต่ว่าตัวเนี้ย flavor ออกครบ balance แต่ว่าความจัดจ้านของ acidity มันขาดหายไป เรียกว่าทดแทนได้แล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับการชงกาแฟคั่วอ่อนนะครับ ด้วย เครื่องชง Espresso นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ หลายๆ คนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อนๆ ใครมีคำถาม หรือว่าอยากจะให้ผมทำอะไรในคลิปถัดไปสามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ใครที่สนใจ ที หก ซี นะครับ เครื่องบดที่ใช้สาธิตในวันนี้ แล้วก็กาแฟ ฮอนดูรัสวิสกี้บาเรลหรือว่าตัวอื่นๆนะครับ สามารถทักเข้ามาได้ที่ Line at Rico Roaster นะครับ วันนี้ผมเมธขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ